สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับมาพ้อกันใน EP ที่ 43 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทดสอบรีวิว พิณโป่งไม้ประดู่แดงนะครับ ท็อปหน้าหลังนะครับ จะเป็นไม้ขนุนทองนะครับ เป็นรุ่นสั่งทำพิเศษสำหรับรุ่นนี้นะครับ อาจจะให้เสียงหนาๆใหญ่ๆนะครับของกล่องนะครับสำหรับโทนเสียงของไม้ขนุนนะครับเอกลักษณ์ของเขาจะประมาณนั้นนะครับ เสียงกล่องใหญ่นะครับ หนานุ่มนวลนะครับมาเบิ่งสเปคนะครับ เริ่มจากด้านหน้า แบบช้าๆนะครับ ต่อไปเป็นด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับผมสำหรับจะมีตาของไม้นะครับ ตาของไม้นะครับ คือผมอัดกาวเข้าไปหน้าหลังนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ต่อไปเป็นด้านข้าง ด้านข้างนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นใจของไม้นะครับบ่แม่นฮอยแตกร้าวนะครับ ใจของไม้ประดู่นะครับ สวยงามทุกซอกทุกมุมนะครับ ผมเก็บรายละเอียดให้แบบเนียนเลยนะครับ เป็นรุ่นนะครับ หัวโค้งปลายแหลมนะครับ หัวโค้งปลายแหลมนะครับ จะไม่มีหัวหนากนะครับ คือคล้ายๆว่ามีหัวในตัวนะครับ จะออกเป็นปลายแหลมๆนะครับ เป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งนะครับแป้น fingerboard เป็นไม้พยุงนะครับเป็นสะพานพาดสายนะครับ สะพานพาดสายเสียงมันจะกล่องกล่องกล่องนุ่มๆนะครับตัวหลังสายก็จะเป็นคล้ายๆค้างคาวนะครับ สวยงามสมบูรณ์แบบนะครับ น้ำหนักกาเบาสบายดีนะครับ แข็งแรงนะครับที่นี่นะครับผมจะให้ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงเกินแบบซ่าๆแล้วครับไปยาวเป็นไล่แฮนะครับเอามาฟังกันเลยครับ นะครับก็ผ่านไปนะครับในรูปแบบเสียงโป่งธรรมดานะครับ เสียงก้องกังวานนะครับ นุ่มนวลนะครับหนักแน่นนะครับ พุ่งไกลนะครับสำหรับ คุณสมบัติของ ท็อปไม้หน้าขนุนทองนะครับ ตอบโจทย์การเล่นได้เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ส่งไปอำเภอ แก่งคอนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับสำหรับตัวนี้ เป็นลูกค้าใหม่นะครับ ลูกค้าใหม่ที่ติดตามมาโดนแล้วนะครับ <laughs> คือบอกง่ายๆคือมาสังเกตการอยู่โดนแล้วนะครับ พ่อเพิ่นมั่นใจแล้วก็สั่งทำเลยนะครับสำหรับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ผม รอรับได้เลยนะครับ เป็นงานรับประกันนะครับ งานรับประกันทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างนะครับถ้ามันเป็นความผิดพลาดของการผลิตนะครับ คือเคลมฟรีนะครับ นอกจากว่าจะ ไปเฮ็ดเสียหายเองนะครับ ก็คือมีการก็มีค่าซ่อมนะครับ คือผมรับ ประกันให้นะครับ เกี่ยวกับ การผลิตนะครับ สวยงามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาพิณนะครับ ไว้ เบิ่งผมรีวิวได้หลายตัวนะครับถ้ามั่นใจแล้ว ค่อยมา สอบถามรายละเอียดนะครับ การสั่งทำนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ